ที่มีการยกเลิกนะครับการจัดเก็บ
ครับ ระบบ billing นี่คือระบบเก็บเงิน
ใบแจ้งหนี้เนี่ย ตรงนี้เสียหายมากวันนี้ก็ยังเสียหายไปในมูลในระบบนี้เนี่ยนับพันล้าน
ครับอันนี้เรื่องแรกนะฮะ
เรื่องแรกเลยถ้าไม่แก้ไขตรงนี้นะครับแล้วระบบนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะรองรับไปได้อีกสักแค่ไหน
ครับ
ปัญหาเกิดมานานแล้วแล้ววันนี้เนี่ยไม่มีใครไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องการจะเอาผิดไอ้ที่ผ่านมานะครับแก้ไขให้ได้ก่อนแก้ไขให้เก็บเงินได้ให้ถูกต้องแล้วก็ทำระบบ
ครับ
สำรองขึ้นมาให้ใช้งานได้เพราะระบบนี้เนี่ยผมว่าไม่น่าอีกสักหกเดือนก็จะมีปัญหาแน่นอน
ครับทสทไม่ได้ทำเองเหรอฮะระบบนี้
วันนี้กระทั่งกระทั่ง เราจ้างเขาครับไปเป็นสัญญาเช่าครับอันนี้เนี่ยปัญหาใหญ่เลยที่รายได้เราสูญเสียไป
ครับ อืม
นี่หนึ่งนะครับนี่ยังไม่พูดถึงสัญญาสัมปทานที่ต้องไปลื้อกันนะครับถ้าลื้อตรงนั้นได้กลับมานี่ไม่ต้องพูดถึงองค์กรของรัฐอันนี้ยืนได้อย่างสง่าผ่าเผย
ครับ ครับ ครับ
สัญญาสัมปทานที่ทำกันไว้เสียหายนะครับอันนั้นเป็นเรื่องใหญ่ๆ
ครับ อันแรกระบบ billing
ระบบลิงนะครับอันที่สองวันนี้ถามว่าจะให้เราอยู่ในฐานะอะไร วันนี้ถามที่จะให้เราเป็นรัฐวิสาหกิจ
จะแปรรูปหรือจะอยู่เหมือนเดิม
คือวันนี้แปรรูปไปแล้วครับแต่ยังบอกว่าเราเป็นรัฐวิสาหกิจเพราะกระทรวงคลังถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ยังใช้ระเบียบสำนักนายกยังใช้พรบว่าด้วยวิธีงบประมาณถามว่าเราจะไปแข่งขันกับเอกชนได้ไงในเมื่อมี regulator คือกตชนั่งออกใบอนุญาตให้บริษัทใหม่ๆเยอะแยะ บริษัทถูกต้องบ้างไม่ถูกต้องบ้างก็หลับหูหลับตาออกกันผมพูดกันตรงๆวันนี้นะครับบริษัทที่ไม่มีโครงข่ายของตัวเองก็ออกใบอนุญาตให้ ทุกอย่างองค์การโทรศัพท์วันนี้เป็นรัฐวิสาหกิจจะไปสู้กับเอกชนได้อย่างไรวันนี้รัฐแล้วก็ผู้บริหารโดยเฉพาะคณะกรรมการบอร์ดต้องบอกกับทางรัฐมนตรีบอกกับทางรัฐบาลว่าจะให้องค์การโทรศัพท์นั้นยืนอยู่ในฐานะอะไรภาษีป้ายภาษีโรงเรือนอะไรเสียหมด
ครับ
ทุกอย่างเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับพนักงานวันนี้สับสนแม้กระทั่งสิทธิประโยชน์ของพนักงานเองเรายังไม่อยากพูดเราเอาองค์กรเป็นหลักก่อนวันนี้ต้องเอาองค์กรยืนอยู่ให้ได้ก่อนเพราะนั้นรายได้ที่จะได้มาก็คือต้องการให้มีโครงข่ายมีสินค้าไปให้บริการพี่น้องประชาชนวันนี้เราจะลงทุนจัดซื้อจัดหาอะไรก็แล้วแต่
ครับ ครับ
ทุกอย่างนิ่งสนิทมาถูกฟีดมาสามเดือนแล้วตั้งแต่บอร์ดชุดดรสถิตถูก ลาออกไปท่านพลเอกมนตรีเข้ามาเป็นบอร์ดแล้วก็ยื่นใบลาออกไปจนได้พลเอกสะพรั่งเข้ามาเป็นประธานบอร์ดสามเดือนนี้เราถูกแช่แข็งเลยนะครับรายได้ไม่มีโอกาสที่จะได้เข้ามาแม้แต่บาทเดียว รายได้ที่รับอยู่ก็ค่อยๆเก็บไม่ได้อีก
ครับ
เห็นไหมครับแล้ววันนี้เนี่ยเหลือระยะ
เพราะระบบ billing ด้วย
ครับถามว่าวันนี้ถ้าเราจะต้องแข่งขัน เราจะเอาสินค้าอะไรไปบริการพี่น้องประชาชน
ครับ อันนี้เรื่องที่สอง
เรื่องที่สองนะครับเรื่องที่สามโครงสร้างในการบริหารจัดการ
ครับ
แน่นอนเลยครับเข้ามาเป็นใหญ่เป็นโตกันเมื่อไหร่ก็บอกว่าตรงนี้จะต้องเป็นหน่วยงานจะต้องมีอะไรที่สำคัญตั้งรองตั้งผู้ช่วยตั้งอะไรกันไว้รองรับไปหมดวันนี้เนี่ยแต่ละท่านรองแต่ละท่านหรือผู้บริหารแต่ละท่านเนี่ย ยังไม่สามารถทำหน้าที่ในองค์กรได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะว่าติดขัดด้วยอำนาจที่จะให้ไว้
อืม
อันนี้ต้องอยู่อำนาจบอร์ด อันนี้ต้องอยู่ในอำนาจของรอง อันนี้ต้องอยู่ในอำนาจของ ซี อี โอ
อืม
ผลสุดท้ายแล้วการบริหารจัดการมันไม่ไม่ไม่เป็นเหมือนกับ one stop service
ครับ
คือมันเหมือนกับว่าจะต้องมีการผ่านคนนู้นผ่านคนนี้ขั้นตอนมากมาย
อืม
นะครับ ถ้าตราบใดองค์การโทรศัพท์ยังใช้วิธีนี้เนี่ย
ครับ
คุณจะขึ้นรถแท็กซี่ เวลาโบกรถต้องด้านได้รถใหม่ๆใช่ไหมครับ
ครับ
องค์การโทรศัพท์จะซื้ออะไรที่เราคิดว่าอันนี้จะไปสู้ไปแข่งขันกับเขาได้
ครับ
บอยบอกเลยไม่โปร่งใสต้องซื้อของที่ถูกที่สุดอะไรที่ ผมว่าวันนี้มันก็แข่งขันกับเขาไม่ได้ทำไมไม่ใช้วิธีให้เขามีอำนาจแล้วเขาว่ากันไปเลยผู้บริหาร แล้วผิดไปลงโทษกันตรงนั้น นี่อะไรก็ชะงักงันหมดวันนี้ผมอยากให้คณะกรรมการบริษัทนะครับ เรียกกรรมการผู้จัดการใหญ่ เรียกรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ทั้งหมด แล้วก็ผู้ช่วยทั้งหมด ให้เขาพูดความจริงกันเลยว่าวันนี้คุณจะทำงานกันแบบไหนอะไรกันแบบไหนพนักงานวันนี้เนี่ยทุกคนพร้อมหมดครับ
อืม
พร้อมที่จะเดินไปกับบอร์ด พร้อมกับเดินไปกับผู้บริหาร แต่วันนี้ทุกอย่างชะงักงันหมด
ครับ
ผมยืนยันเลยนะครับ ว่าพนักงานเนี่ยไม่ใช่ว่าที่เขาบอกว่าพนักงานเราไม่ปรับตัวนะครับ ใครๆก็ชอบว่า วันนี้พนักงานองค์การโทรศัพท์นะครับ ผมว่าเกิน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่พร้อมที่จะเดินหน้า จะมีบ้างเป็นบางส่วนหนึ่งด้วยอายุนะครับ หรือไม่ก็ด้วยความรู้ความสามารถที่เทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงไป แต่ว่าทุกคนพร้อมที่จะมีการรับยอมรับการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นสามเรื่องใหญ่ๆเนี่ยจะมองเห็นชัดเจนเลยนะครับ
ครับครับตรงนี้อาจารย์จะว่าไงฮะพอเข้ามาปุ๊บได้เข้าไปตรวจสอบเข้าไปเจออะไรแล้วก็เจอปัญหาเหล่านี้ไหมฮะ
อ๋อเดอก็มีบ้างแต่คงมองไม่เหมือนคุณนุกูลทั้งหมดนะครับ
ครับ
ก็คิดว่าคงมีประเด็นที่สอดคล้องกันอยู่บ้าง คิดว่าเรื่องเรื่อง เอ่อ โครงสร้างเรื่อง billing นี่ที่ได้ยินมาเนี่ยก็ก็ได้ยินมาหนาหูนะครับแต่ตอนนี้ยังยังไม่ได้มีเวลาที่จะเจาะเข้าไปในเรื่องนั้นนั่นนั่นคงเป็นอีกเรื่องที่จะต้องดู
ครับ
เรื่องแรกที่ที่คิดว่า ได้ทำไปแล้วนะครับ เรื่องไอ้ตัวโครงสร้างบริหาร อันนี้ก็ได้ได้ทำไว้เลยตั้งแต่จริงๆประชุมครั้งที่สอง ก็ได้ แจ้งให้กับทาง ผู้จัดการใหญ่นะฮะ ซี อี โอ ของของ ที โอ ที เนี่ย ก็งานจริงๆมาแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะ คือจะคิดแบบคุณนุกูลก็ถูกแต่คิดอีกด้านหนึ่งก็ได้นะครับบางทีงานเนี่ยแต่วันนี้เนี่ยไอ้ไอ้การจัดซื้อจัดหาเนี่ยมันก็อันที่หนึ่งก็จัดกระจายมาก
ครับ
แล้วก็แต่ละคนก็เหมือนกับมีมีอาณาจักรเล็กๆของตัวเองนะครับแล้วก็ คุณสันติสุขก็รู้ว่าไอ้เรื่องจัดซื้อจัดหาเนี่ยมันเป็น อู่ข้าวอู่น้ำของของไอ้
คนที่เข้าไปมีอำนาจ
ระบบราชการไอ้ไอ้เรื่องธุรกิจการเมืองทั้งหลายเพราะฉะนั้นแต่ละคนก็ทำ
ครับ
เข้าไปถึงปั๊บเนี่ยมันจะมีเรื่องจัดซื้อจัดหาเข้ามาในบอร์ดเนี่ยยี่สิบสามสิบรายการจนกระทั่งเวียนเวียนศีรษะนะครับนี่ผมเป็น engineer เองนะ
อืม
วิศวกรมันจะต้องมาอ่านไอ้นี่เนี่ย ดับเบิลยู ดี เอ็ม ไอ้นั่น วาย Max ไอ้นี่
ครับ
Inter Internet Interface Card พี อาร์ ไอ รุ่นเอ่อ
หลากหลายไปหมด
ไซซีเมนสามศูนย์เจ็ดห้าอะไรอย่างนี้เนี่ยนี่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 วุฒิพงศ์ซึ่งเป็น engineer
ครับยังงงเลยนะฮะ
แล้วลอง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 นึกถึงพลเอกสะพรั่งท่านเป็นทหาร
ครับ
ครับ
แบบนี้ก็ปวดศีรษะก็เลยบอกว่าท้ายสุดเนี่ย เออขอสักทีเถอะมา ยี่สิบสามสิบ รายการรายการนั้นสิบห้าล้านรายการนั้นยี่สิบเจ็ดล้านสามสิบสองล้าน
ครับ
เออเอาแพ็กมาใหญ่ๆให้เห็นแล้วกรองกันไม่
ครับ
ให้ให้เห็นว่าไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันมาเป็นแพ็กเกจแล้วก็มันต่อเนื่องยังไงเอ๊ะทำไมต้องซื้อของอันนี้
ครับ
ของบางอย่างเนี่ยเขาก็บอกอ่ามันมีอยู่แล้วก็ซื้อเพิ่มบางทีคุณทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกวันหนึ่ง เทคโนโลยีนั้นมันไม่ work อีกแล้วเนี่ยบางทีไอ้ของที่มีอยู่แล้วบางทีก็อาจจะต้องทิ้งก็ยังได้เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องทำเข้ามาเป็นแพ็กเกจก็เลย เอ่อเรียนท่าน พลเอกสะพรั่ง
ครับ
ก็บอกว่าเอาอย่างนี้ละกันท้ายสุดเนี่ยไอ้ไอ้พวกนี้เนี่ยขอให้เสนอเป็นลักษณะเป็นยุทธศาสตร์อย่าเข้ามาเป็นเบี้ยหัวแตกนะครับเกือบทุกเรื่องแล้วแทนที่จะประชุมกัน
ครับ
สามสิบ สี่สิบ วาระเนี่ยไม่เอาขอแค่ สองสาม วาระใหญ่ๆ
ครับ
แล้วก็ตั้งเป็นคณะกรรมการชุดเล็กเราเรียกว่าบอร์ดเล็กขึ้นมา
ครับ
ก็ประกอบโดยห้า ห้าคนสำหรับที่จะมาดูดูรายละเอียดแล้วก็กรองงานแล้วพอโยงว่า
ครับ อันนี้คือสาเหตุที่คุณนุกูลมองว่ามันยังไม่เคลื่อนสักที
ใช่ใช่ครับแล้วแล้วอันนี้แต่ว่าถ้าถ้าจะให้เคลื่อนแบบโยนอำนาจให้เลยทั้งหมดเลยนี่อันนี้อันนี้ก็เป็นความหวาดเสียวทางบริทางการบริหารอีกแบบแต่แบบนี้ ภาระมันก็จะลงบนบ่าของคนห้าคนนะครับ
ครับ
แต่ว่าก็ทุกคนก็ดูผมก็กระเดียเผอิญได้ได้
ครับ
ก็ผู้ใหญ่ที่ ทุ่มเทนะครับแล้วก็เป็น
ครับ
คนใกล้ชิดกับพลเอกสะพรั่งก็คือพลตำรวจเอกชาญชิดเพียรเลิศนะฮะก็มาเป็นประธานของห้าคนแล้วก็ได้ทีมหนุ่มๆนะฮะคงคงทราบใช่ไหม
ครับ อันนี้คือเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดหา
พันเอกนที ไม่ไม่ฮะไม่ทั้งทั้งหมดฮะเป็นเรื่องยุทธศาสตร์หมายถึงว่าเป็นเหมือนกับบอร์ดเล็กไงเพื่อจะกรองไอ้เรื่องอ่าเรื่องเรื่องสำคัญสำคัญคือแทนที่จะมาเป็นเบี้ยหัวแตกเนี่ย
อืม อืมกลั่นกรองงาน ครับ
ก็แพ็คให้มันมันเหลือวาระเล็กๆสองสามวาระนะฮะ
ครับ
แล้วก็อันเนี้ย งานงานแบบเนี้ยก็ จะจะเดินหน้าโดยก็เนี่ยก็มี
ครับ
พันเอกนทีซึ่งก็ก็เยี่ยมมากนะฮะในทางเทคนิคแล้วก็มี
ครับ
มีดรชิดรู้สึกเป็นอาจารย์อยู่ที่
บางหมดครับ
บางมดใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ครับ
พระจอมเกล้านั้นนั่นก็ช่วยได้มากแล้วผมก็อยู่นั้น
ที่ผมสงสัยอย่างหนึ่งฮะอาจารย์ก็คือถ้านึกถึงสไตล์การทำงานของท่านพลเอกสะพรั่งนะฮะ
อืม
เวลาตอนที่เข้าไปบอร์ดการท่าอากาศยานท่านก็เข้าไปปุ๊บสิ่งแรกที่ทำก็คือตรวจสอบสัญญาสัญญาต่างๆที่ทำรั่วไหลยังไงถูกต้องหรือเปล่าในทสทได้ทำอย่างนั้นไหมฮะเข้าไปตรวจสอบสัญญาหรือว่าการแก้สัญญาที่เอื้อเอกชนอะไรพวกนี้
ใช่ใช่ อืม เออทำ เอ่อทำทำครับแล้วอันนี้ผมได้รับมอบหมายมา
ครับ
เรามีกรรมการชุดหนึ่งนะครับไอ้สัญญาตรวจไม่ไหวหรอกถ้าถ้าทั้งหมดนะฮะ
อืม
เราจะเอาแค่เฉพาะสามสัญญาหลักก็คือไอ้ไอ้อันที่เราทำกับเอ่ออะไรฮะ
ครับ
True ใช่ไหมฮะ
True ครับ
ครับ
ที ที แอนด์ ที
แล้วก็เอ
แล้วก็ เอ ไอเอส
เอส
สาม สามเจ้าเนี่ย
ครับ
แล้วก็คงจะใช้เวลาสักหกสัปดาห์แปดสัปดาห์เนี่ยลองเดี๋ยวผมก็ตอนนี้ก็เรียน พลเอกสะพรั่งบอกว่าก็ ขอ งบประมาณนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะเอาอะไรนะฮะหานักวิชาการทางด้านกฎหมายสักสองสามคน วิศวกร โทรคมนาคมสักสองสามคนนะฮะนักธุรกิจสักคนสองคนแล้วก็มารวมกันมานั่งคุยกันอ่านสัญญาแล้วก็ให้ความเห็นแล้วก็ออกมาเป็นรายงานสั้นๆแล้วก็จะได้จะได้นำเสนอแล้วบอกว่าเอออันนี้เราจะทำยังไงตรงไหนยังไงควรจะแก้ไขยังไงจุดอ่อนอยู่ตรงไหน
ครับ ตรงไหนถูกยังไงตรงไหนรั่วไหลยังไง อืม
จุดแข็งของสัญญาเราอยู่ตรงไหนหรือบางอันเนี่ยเป็นจุดแข็งของเราแต่เราไม่เคยได้ใช้เลย
อืม
จริงๆวันนี้เนี่ย ที่คุณนุกูลพูดนะถูกเป๊ะ